วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าแปลงสวยโซนสวนภูษิตา อยู่ภายในพื้นที่โครงการดุสิตาแกรนด์ ที่ดินแบ่งแปลงสวยเห็นวิวมุมสูงบึงน้ำขนาดใหญ่ ร่มรื่น รับลมตลอดทั้งวัน เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัย พร้อมสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งถนนคอนกรีตกว้าง เก้า เมตร ผ่านหน้าที่ดินทุกแปลง พื้นคอนกรีตสำหรับจอดรถส่วนตัวภายในพื้นที่ น้ำประปา ไฟฟ้า พร้อมสร้างที่พักอาศัย จัดสวนสวยทุกแปลงมีระบบรดน้ำต้นไม้ ไม่มีค่าส่วนกลาง เปิดขายทั้งหมด เจ็ด แปลง ขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวา ราคาตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาท โฉนดครุฑแดง พร้อมโอนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ท่านที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage โครงการบ้านพอเพียงนครปฐมได้แล้ววันนี้
เพราะที่นี่เราไม่ได้จัดสรรเฉพาะที่ดิน แต่เราจัดสรรสังคมคุณภาพไว้เพื่อคุณ